สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนพยัญชนะกันเด็กๆจำได้ไหมคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันตั้งแต่ตัวพยัญชนะฉอฉิ่งถึงชอเชอเลยค่ะ เราไปฝึกสมองกันก่อนนะคะ เด็กๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆ แบมือนะคะ และกำมือค่ะ แบมือและกำมือนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงเข้าไปด้วยนะคะ แบมือแล้วกำแบมือแล้วกำตบให้ดังปะอีกรอบหนึ่งนะคะ แบมือแล้วกำแบมือแล้วกำตบให้ดังปะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆชนะตัวแรกที่เราจะเรียนตัวนี้เลยค่ะฉอฉิ่งค่ะเด็กๆ เด็กๆพูดตามนะคะฉอฉิ่ง เห็นสัญลักษณ์ไหมคะฉอฉิ่งเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะฉอฉิ่งก็เป็นรูปฉิ่ง ฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีนะคะ เอาไว้ตีก็จะมีเสียงค่ะ เรามาดูคำคล้องจองฉอฉิ่งกันค่ะเด็กดูนะคะ แล้วท่องตาม teacher เลยนะคะฉอฉิ่งใช้ตี มีเสียงฉิ่งฉับ เด็กร้องเพลงรัก เสียงฉิ่งฉับเอ้ย เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปพยัญชนะตัวต่อไปนั่นก็คือชอช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามนะคะ ชอช้าง ชอช้าง สัญลักษณ์ของชอช้างก็คือ รูปช้างนั่นเองค่ะ ช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ สามารถเอาไว้ลากซุงลากท่อนไม้ได้ค่ะเด็กๆ สมัยก่อนคนนิยมใช้ช้างเป็นยานพาหนะนะคะ เรามาท่องคำคล้องจองชอช้างกันนะคะ ดูเลยค่ะ ชอช้างงวงยาว งาขาวหูใหญ่ นำมาเลี้ยงไว้ ใช้ลากซุงเอ้ยเก่งมากต่อมาตัวนี้คือซอโซ่ เด็กๆพูดตามค่ะ ซอโซ่ สัญลักษณ์ของซอโซ่ก็คือรูปโซ่นั่นเองนะคะ เด็กๆ โซ่แบบนี้เราเอาไว้ล่ามสิ่งของนะคะ ไว้ไม่ให้เคลื่อนที่ ป้องกันคนมาเอาสิ่งของของเราไปได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำคล้องจองกันนะคะเด็กๆ ดูนะคะ ซอโซ่เส้นใหญ่ ใช้ล่ามสิ่งของ ใส่กุญแจคล้อง ของไม่หายเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ และตัวสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้เด็กๆพูดตามนะคะ ชอเชอ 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 ก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ของชอเชอก็จะเป็นรูปต้นไม้แบบนี้นะคะ ต้นไม้มีเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ต้นไม้มีประโยชน์มากเลยนะคะ นอกจากให้ร่มเงากับเราแล้ว ต้นไม้ยังคายก๊าซออกซิเจนให้กับเราทำให้อากาศบริสุทธิ์แล้วก็สดชื่นขึ้นอีกด้วยค่ะเด็กๆ ไปเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองชอเชอไปด้วยกันนะคะ เด็กๆดูเลยค่ะ ชอเชอต้นไม้ ปลูกไว้ร่มรื่น อากาศสดชื่น พื้นชุ่มฉ่ำเอ่ย เก่งมากยังไงกันบ้างคะ หลังจากเด็กๆดูคำคล้องจองกันไปแล้ว อย่าลืมไปฝึกท่องกันบ่อยๆด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาทบทวนวิธีการเขียนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูวิดีโอกันได้เลยค่ะ
เรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะจ๊ะ เอ้า ไปฝึกเขียนกันเลย ฉอฉิ่ง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อลงมา ลากเฉียงไปทางขวา วนแล้วขีดโค้งขึ้นไป ชอช้าง เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้น แล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ซอโซ่ เขียนหัวกลม หยักขึ้นลง แล้วลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ชอเชอ เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา วนนิดนึง แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป
เด็กๆเตรียมหนังสือหนูน้อยคนเก่งขึ้นมาเลยนะคะ และเปิดพร้อมๆกัน พร้อมกับเตรียมสีมาด้วยนะคะ เปิดไปหน้าที่ 7 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ตาม teacher เลย หนูหนูคนเก่ง ระบายสีพยัญชนะ ตามรูปภาพที่กำหนดให้สวยงามนะคะ เด็กๆ เขาให้ระบายสีพยัญชนะนะคะ ก็คือตัวหนังสือแบบนี้นั่นเอง เด็กๆดูนะคะ มีรูปอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ชอเชอต้นไม้ เห็นไหมคะ รูปต้นไม้ก็คือชอเชออยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รูปที่ 2 อะไรคะ รูปอะไรคะ คนแก่หรือผู้เฒ่านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ชฎาใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4 อะไรคะเนี่ย โซ่ค่ะเด็กๆ ต่อไปอะไรคะ ฐาน สุดท้ายเลยอะไรคะ ใช่แล้วช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ เคยเห็นไหมเอ่ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 1 กันนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ ต้นไม้คือชอเชอ เดี๋ยวเราจะระบายสีกันนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่า ตัวไหนคือชอเชอคะเด็กๆคะ อันนี้ใช่ชอเชอไหมคะ ไม่ใช่เลย ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆ ดูชัดๆนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ใครตอบได้บ้าง ตัวนี้คือตัวชอช้างค่ะเด็กๆ และตัวนี้คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือชอเชอ เด็กๆระบายสีชอเชอเลยค่ะ โอ้โห เราจะระบายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เสร็จแล้ว เรามาดูข้อที่ 2 กันต่อเลยค่ะ ชึบ เด็กๆเห็นข้อที่ 2 ไหมคะ รูปอะไรคะ คนแก่หรือว่าอีกชื่อหนึ่งผู้เฒ่านะคะ ผู้เฒ่าก็คือคนแก่ เด็กๆดูสิคะ ไหนคือพยัญชนะทอผู้เฒ่า ตัวนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือตัวตอปัดตักนั่นเอง สังเกตหยักตรงนี้นะคะ มีสองหยัก ต่อไปอันนี้ทอผู้เฒ่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ถ้าใช่แล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะ ระบายสีลงไปค่ะ เริ่มเลยค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนสีด้วยนะจ๊ะ ระบายเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ใครทำไม่ทัน มีไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ เด็กๆเห็นข้อที่ 3 ไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย รูปชฎาก็ต้องเป็นตัวดอชฎาตัวไหนคะ ตัวนี้ใช่ดอชฎาไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆตัวนี้พูดตามนะคะ ยอหญิงค่ะ ส่วนอันนี้ใช่ดอชฎาไหมคะ มีหยักเดียวเห็นไหมคะ ใช่แล้วตัวนี้คือดอชฎานั่นเองค่ะ ดอชฎากับตอประตักจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ตอประตักมีสองหยักดอชฎามีหยักเดียวม้วนแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาระบายสีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ระบายเลยนะคะเด็กๆ ค่อยๆระบายนะคะ เป็นยังไงคะทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปคือข้อที่ 4 ค่ะเด็กๆ เด็กๆลองดูนะคะ เด็กๆบอก teacher ชมพู่หน่อยค่ะ ว่า รูปอะไรคะ รูปโซ่ ดังนั้นพยัญชนะที่เราจะต้องระบายกันคือตัวอะไรคะ ซอโซ่ตัวนี้ใช่ซอโซ่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะระบายสีกันนะคะ แล้วตัวนี้อะคะตัวอะไรเอ่ยชอช้างนั่นเองค่ะชอช้างกับซอโซ่ มีลักษณะที่คล้ายกัน แต่ว่ามีอยู่ส่วนหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือตรงไหนรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ตรงหัวซอโซ่จะหัวแตก แต่ว่าชอช้างหัวไม่แตกนะคะ เรามาระบายสีซอโซ่กันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำทันไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ข้อต่อไปนี่ค่ะ ข้อที่ 5 รูปอะไรคะ รูปฐานใช่ไหมคะ ดังนั้นถอฐานอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ตัวนี้ใช่ถอฐานไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ใช่แล้ว ตัวนี้คือชอเชอ แล้วตัวนี้ถอฐานใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วิธีการจำให้เด็กๆจำนะคะ ถอฐานจะมีนี่ค่ะ จะมีฐานมารองเด็กๆจำแบบนี้นะคะ ถอฐานต้องมีฐานมารองแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ ตัวอะไรคะ ช้างนั่นเอง เด็กๆดูสิคะ ชอช้างอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ใช่ชอช้างไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ ใครยังไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพูดตาม teacher นะคะ ทอมณโฑ เด็กๆพูดตามค่ะ ทอมณโฑ ต่อไปอันนี้ ชอช้างนั่นเอง ดังนั้นเราต้องระบายสี ชอช้างค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ผลงานของเรา เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ ใครทำได้ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ วันนี้ teacher หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันในคาบต่อไปนะคะ teacher ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย